สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับ สาระดีมีสาระ นะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่าน นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้ ไปทำนะครับ ข้าวนะครับขัดใบถั่วแปบนะครับผมเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ มาให้อาหารนกนะครับตอนเช้าๆนะครับก็จะมีนกอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับซึ่งผมเอา ลงมาตัวเดียวนะครับกำลัง ถ่ายขน นะครับเพราะว่านกแต่ละ ปีนั้นนะครับ ถ่ายต่างกันนะครับ2ช่วง นะครับเหมือนตามที่ผมเคยพูดไป นะครับช่วงแรกก็คือช่วง ต้นปีนะครับผมจาก กุมภานะครับไปถึงเมษา นะครับโดยประมาณนะครับช่วงที่2ก็จะเป็นช่วง หน้าฝนนะครับ ช่วง พฤษภามิถุนากรกฎานะครับหรือเริ่มมิถุนากรกฎาสิงหานั้นแล้วแต่ตัวนก นะครับแต่ก็จะเป็น2ช่วงนี้นะครับไม่ห่างกัน เดือนนะครับไม่ห่างกันแน่นอนนะครับ ดังนั้นแล้วก็ เพื่อเป็นการที่จะให้นกนั้น เร่งนะครับถ่ายขนให้สุดเร็วขึ้น นะครับผมก็ได้ไปทำนะครับข้าว นะครับที่ ทำกับจานแหลมเมื่อวานนี้นะครับนี่นะครับก็คือ ข้าวขัด ใบถั่วแปบนะครับ ตอนนี้กำลังดีเลยครับนกถ่ายเยอะเห็นไหมครับข้างล่างนะครับ ก็จะมีขนนะครับขนปีกนะครับเห็นไหมครับนี่ ขนปีกขนหางบางทีก็มีนะครับ ตอนนี้ขนปีกร่วงเยอะนะครับ ขนปีกก็ประมาณตอนนี้น่าเห็นอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ4เส้น5เส้นครับตรงนู้นอีก นะครับ ประมาณ5เส้นนะครับขนปีกตอนนี้เริ่มทยอยร่วงแล้วนะครับ ผมก็จะ ให้กินนะครับตัวนี้นะครับก็คือเจ้าทางพาดนะครับพี่น้องครับนกเจ้าทางพาดนะครับ ยัง ไม่ได้สักแต้มนะครับยังไม่ได้ออกไล่แบบเต็มที่นะครับว่าจะออก ไล่เมื่อกี้ก็เล่น เจ้าน้ำพองนะครับกับ เจ้าส่งท้ายให้ได้เฉลยก่อนนะครับเพราะว่านกพวกนั้นมัน อายุมันดีกว่า นะครับผมก็จะไม่รีบ นะครับอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่ จะต้องไล่นะครับจะต้องไล่อีกนี่แหละครับฤดูกาลนี้แหละพอดีเลยนะครับ ถ่ายขนเสร็จนะถ่ายขนเสร็จนี่ก็จะออกไล่ นะครับคู่กันนะครับกับเจ้าห้วยยาง นะครับห้วยยางก็มีร่วงอยู่ครับผมนะเดี๋ยวดูรอดูอาการเจ้าห้วยยางเนี่ยจะมีร่วงเฉพาะ ขนตามตัวนะครับ แต่ว่าเจ้า ทางพาดนี่ก็คือขนใหญ่ร่วงครับขนใหญ่ก็จะมีขนปีก ขนหางสนับปีก นะครับขน ลายเม็ดคอ นะครับพวกนี้แหละที่จะเป็นขนใหญ่นะครับ ก็แสดงว่านกถ่ายขนนะครับนกก็จะไม่ค่อยคึกครับพี่น้องครับ อาการก็คือนกก็จะนิ่งๆบางตัวนิ่ง นะครับแต่บางตัวก็ดิ้นครับพี่น้องครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาขั้นเนื้อขั้นตัว นะครับเวลาไปจับกรงเขาจะดิ้น นะครับคือเขาไม่อยากให้เข้าไปยุ่งนะครับเขาก็กลัวเขาเจ็บหรือเขากลัวอันตรายที่เกิดขึ้น นะครับอันนี้ก็ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่านกมัน ถ่ายขนนี่เป็นนกที่อ่อนแอที่สุดครับพี่น้องครับนะ แล้วเราต้องดูแลนะครับแต่สำหรับผมผมไม่รีบนะครับผมไม่แยกนะครับนกนี่นะครับปล่อยให้ ถ่ายขนไปตามธรรมชาติของเขาก่อนนะครับไม่รีบแต่ว่าถ้า ท่านใดมีสถานที่นะครับนกของท่านนกต่อนี่ ควรจะนะครับควรจะแยกเลยล่ะนะครับแยกออกไปต่างหาก นะครับนกก็จะ ดูแล้วไม่มีตัวไหนเข้ามารบกวนนะครับมันก็จะ รีบถ่ายรีบเสร็จนะครับให้พวกเราได้ออกไล่ออกต่อนะครับเนาะอย่างเช่นตัวนี้ก็คือ จะมีอาการที่ ดิ้นอยู่ครับพี่น้องครับนะทั้งที่ไม่เคยดิ้นนะครับ จับลงมาเมื่อกี้ดิ้นนะครับดิ้นแบบ กรงแตกนะครับพี่น้องครับซึ่งเขาขั้นเนื้อขั้นตัวครับเขาไม่อยากให้เขาเรานะเข้าไป ใกล้เขาไปจับ นะครับพอดิ้นไปสักพัก ก็อยู่นะครับนะซึ่งนกตัวนี้ไม่ดิ้นนะครับจับมายังไงก็ไม่ดิ้นแต่ก่อนนะครับก่อนที่จะ ถ่ายขนนะครับตอนนี้ก็ขนหางนะครับเห็นแล้วครับนี่ครับสองเส้น นะครับกำลังขึ้นใหม่นะครับเห็นไหมครับขาวๆนะครับแสดงว่าร่วงไปบ้างแล้วนะครับช่วงก่อนหน้านู้นผมก็เห็นนานแล้วล่ะนะครับ เห็นขนหางขนอะไรร่วงแล้วนะครับโอ้นั่นๆครับ ขนหางจะสั้นๆครับพี่น้องครับจำพ่อมันจะหัก นะขนปีกจะไม่หัก นะครับนะครับนี่แสดงว่า เราสามารถให้ได้ครับทีนี้นะครับให้ ข้าวนะครับขัดใบถั่วแปบได้เลยนะครับพี่น้องครับ นะผมก็จะ ให้สักประมาณ อาทิตย์ถึง2อาทิตย์โดยประมาณไม่เกินนี้นะครับ ถ้ามันร่วงเยอะๆอีกนะครับถ้าทั้งขนตัวขนอะไรร่วงแบบเต็มพื้นกรงเลยเนี่ย นะครับผมก็จะให้ประมาณสัก2อาทิตย์ นะครับแต่ถ้า มันยังไม่ร่วงนะครับ เราก็ลองให้ไปเรื่อยๆก่อน นะครับแต่ถ้ามันร่วงเยอะนี่คือให้เราหยุดนะครับเราหยุดเลย นะครับเพราะว่าบางทีไปเร่งนี่นก บางทีมันจะถ่าย ไม่เยอะครับนะแต่ถ้ามันถ่ายแบบเราเร่งปุ๊บแล้วคือหยุด นะครับหยุดปุ๊บคือไม่ให้ถ่ายต่อนะครับแต่ถ้ามันยังไม่ถ่ายอีกก็ ก็ให้ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ให้ดูนะครับนกของท่านแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละตัวนี่คือแล้วแต่นะครับให้ปุ๊บ ถ่ายเยอะให้ปุ๊บค่อยๆถ่ายนะครับ นะก็รอดูนับเอาครับนับเอาจะดีที่สุดนะครับเนาะดูขนปีก นะครับสำคัญที่ขนหางครับขนหาง จะเป็นขนที่ ถือว่าสุดท้ายท้ายสุดนะครับของนกขึ้นสุดก็คือ โอเคนะครับนี่อย่างนี้เห็นสองเส้นแล้ว นะครับ ฝั่งนู้น ยังไงฝั่งนู้นน่าจะยังไม่หลุด นะครับ น่าจะยังไม่หลุดนะครับ โอ้หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับถ่ายอันนี้มันขึ้นยาวแล้วเห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ใหม่ๆเลยครับสีขนใหม่มันจะออกดำนะครับดำเมี่ยมเลยนะ ถ้ามันแก่ไปมันจะออกเทาทีเนี้ยนะครับขนหางจะออกเทาๆนะครับนะแต่อันนี้ถ้าขึ้นใหม่คือจะเป็นดำ นะครับดำอ่อนๆนะครับดำเมี่ยมเลย นะครับอ่อนๆนะครับเนาะอันนี้ก็ ลักษณะของ ขนนะครับที่ ถ่ายใหม่นะครับ สรุปนะครับผมถ้าท่านไหนนะครับอยากจะนะครับทำนะครับเหมือนผมก็คือเร่งนะครับเร่งให้นกนั้น รีบถ่ายขนนะครับ ก็สามารถนำไปทำได้ นะครับผมแต่ก็อย่าให้ติดต่อกันเกินไปนะครับ เดี๋ยวนกจะซึมนะครับพอให้ติดต่อกันเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ดูตามที่ผมพูดนั่นแหละนะครับ ถ้าร่วงเยอะก็หยุดถ้ายังไม่ร่วงก็ค่อยๆให้ไปเรื่อยๆ นะครับเนาะตรงนี้นะครับผมเอาล่ะพี่น้องครับก็ เอาไว้นะครับประมาณนี้นะครับผมก็ จะให้แล้วนะครับก็ดูรอดูอาการนะครับก็จะไปล้างถาดออกล้างถาดออกก็จะนับ นะครับตอนนี้ก็นับแล้วได้5ขนปีกร่วงแล้ว5นะครับเนาะไม่รู้ว่าฝั่งไหนแหละนะครับ ก็ได้เยอะๆนะครับ ก็พอนะครับหลุดเยอะๆก็หยุดให้นะครับเนาะ ดูอาทิตย์นี้แหละให้แล้วปุ๊บมันจะ ร่วงขนาดไหนนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อใจผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝาก พี่น้องกันอีกเช่นเคย สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ